Um sorry what the fuck ไอ้อุ้ยอุ้ยโอ้โอ้ what the f- กูตายเลยเหรอ อืม มี Yedo Voice Language ภาษาญี่ปุ่นไปเลย น่าจะเป็นภาษาอังกฤษแหละ Subtitle on Sound Output ที วี Headphone อ๋อ ก็ต้องเป็น เออ ตาม เอาตามที่เขากำหนดให้แต่แรกแล้วกัน ไป confirm brightness ขอสว่างนิดนึงแล้วกัน yeah อันนี้เป็น อ๋อ เอาประมาณนี้แล้วกันนะ เออ ประมาณนี้มันขาวไปปะวะ อืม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 โอเค อืม โอเค ไม่ได้ตั้งใจอ่านเลย อยากเล่นอย่างเดียว Resident Evil ทรี โอ้โห MENESIS เหี้ยอย่างสวย อืม ไม่ได้เล่นนานแล้วนะเกมแบบนี้ ไม่ต้องตั้งอะไรเยอะหรอก เล่นไปเลยแล้วกัน โอ้โห แบบแค่เห็นตัวอย่างก็ขนลุกแล้วอะโหแบบติ่ง Resident Evil แบบขนลุกเลยอะอันนี้ชื่ออะไรวะ จิวปะใครวะ
隊長、
จำไม่ได้ไม่ได้ตามนานแล้ว Resident Evil อะเล่นแต่ภาคเก่าๆโอ้โห
このレディーが助けがいるそう。
แล้วแบบภาพชัดมาก อื้อหือขนเป็นขนเลยอะ
このレディ？カルロス、お前は彼女の名前すら聞いていないのか。
ภาพแตกปะวะ หรือว่ากูเข้าใจผิดเอง
彼女はラクーン市警の
ทำไมมันดูแตก
特殊救助部隊に所属するエリート隊員だ。
ๆ เหมือนเหมือนไปลงรายละเอียดที่เส้นผมมากไป
確か名前はなんとかバレンタインだったよな。
ジルよ。
โยจิลวาเลนไทน์จริงด้วย
ああ、よろしく、ジル。
ดีที่รู้จักนะจิล
ユービーシーエス小隊長のミハイル・ビクトールだ。
ชื่ออะไรเนี่ย
我が隊は市民救助のために派遣されている。
อ่านไม่ทัน รู้สึกเหมือนจะเจ็บอยู่นะตาลุง
そう。
ผมจะเรียกว่าลุงลุงวิชัยแล้วกัน
それで状況は？
この町は完全に分断され孤立している。
อืม
じゅうまん人の市民のほとんどが
อันนี้น่าจะเป็นสถานการณ์ในเมืองแรคคูนซิตี้นะฮะ
死ぬことになるだろう。いや、死ぬんじゃなくゾンビになる。
ผมไม่ค่อยได้เล่น Resident ภาคเก่าๆ อย่างภาคสาม ภาคสอง ภาคหนึ่งอะไรเงี้ย ผมเล่นภาคสี่
我が隊にも甚大な被害が出ている。
ภาคห้าภาคหก อะไรอย่างเงี้ยขึ้นไป
生き残るだけでも精一杯の状況だ。
ก็เลยไม่ได้ตาม อันนี้
ご立派な雇い主のおかげね。
อันนี้จำชื่อไม่ได้
まあ、
อย่าเรียกว่าจำไม่ได้เลย
我々としてもあらゆる手を尽くしている。
ไม่เคยสนใจไอ้หมอนี่เลยก็ได้
この地下鉄を動かすことができれば、
เหมือนว่าเขาจะปรับให้ดูเท่ขึ้นนะ
生存者たちを避難させられるの。
อ๋อ เหมือนมีคนมาติดอยู่ข้างในนี้นะฮะ
助けがいる。
เพราะว่าเมืองน่าจะมีแต่ซอมบี้ไปแล้ว
我々だけでは手が足りない。
โอเค โอ้โห
わかった。
สวยจังเลย
力になる。市民のためによ。あなたたちじゃない。
Yeah
それでいい。大事なのは市民だ。
ありがとう、ジル。
じゃあスーパーコップさん、持っていきな。
อืม
これで連絡が取れる。
無線ぐらい知ってる。
物資を補給しろ。
ไอสัตว์ กูตายต้องเริ่มใหม่
地上
ได้เลย ได้เลย กูจะไม่ตายแล้วเกมนี้กูรู้แล้วว่าต้องเล่นยังไง
わかった。
ไอ้เหี้ย ตายเริ่มใหม่ เย็ดเข้ นี่สิวะที่เรียกว่า Resident Evil นี่สิวะที่เรียกว่าเกม มา เปลี่ยนไป ไปอยู่ในโหมดหนึ่ง โห ตาเมื่อกี้กูเล่นแทบตาย ไอ้ห่า แม่ง พิษน้องจิวกูโดนตีทีเดียวหลับเป็นหมาเลย ไม่ต้องสอนแล้ว จังหวะนี้กูเป็นละ รู้แล้วว่าของอยู่ตรงไหน มา ไอ้เหี้ยเอ้ย โดนตีทีเดียวกูน็อกเลย เกมนี้มันจะ save ยังไงอะอยากรู้จัง อย่าบอกนะใช้หมึก save
ジル、
ไม่อยากคุยกับมันได้ไหม skip ได้ไหม
地上に出たか。
今向かってる。
อารมณ์ประมาณแบบว่าไอ้เหี้ยเอ้ยพอตายแล้วมันต้องมาเริ่มใหม่
で、作戦は？
เราเลยรู้หมดแล้วว่าตรงไหนมีอะไรอย่างเงี้ย
君は地下鉄の運行システムの復旧を。
どうすればいい？
まず電力を確保してくれ。
ภารกิจของเราน่าจะทำยังไงก็ได้ให้
大通りまで出たら俺が変電所までナビゲートする。
อืม
了解。急ぎましょう。
พอยังจบยัง เออ ภารกิจของเรานะครับ น่าจะประมาณว่าทำยังไงก็ได้ให้รถไฟมันสามารถวิ่งออกจากเมือง Raccoon City ได้นะ ไปให้แบบว่าสามารถไปกับผู้ผู้รอดชีวิตได้ อะไรประมาณนั้น Green Herb Red Herb combine โอเค เออ เป็นแล้ว ไอ้เหี้ย เป็นแล้วล่ะ โดน โดนตบเมื่อกี้เอาสักกูไปไม่เป็นเลย คือพยายาม ผมนึกว่ามันจะหลบได้ แต่หลบไม่ได้เลยอะไอ้ ไอ้การหลบแบบเนี้ย การหลบแบบเนี้ย แม่งเอ้ย เสียดายสัตว์ โอเค กระสุนเราก็เยอะอยู่แล้ว เดี๋ยวนะ ตรงนี้เรายิงไปแล้วใช่ไหม โอเค นี่ เก็บของ เอา เอากระสุนเก็บไปเลย กูหาใหม่ได้ เรื่อยๆ โอเค เป็นแล้วเว้ย กูเป็นแล้ว เออ skip ไปเลยได้ไหม skip ไปเลยได้ไหม เออ ลืมไปว่ะ ท่านผู้ชมไม่ได้เล่นเหมือนผม ไม่ได้เจอเหมือนผม
生存者はまだいる。
ก็ต้องดูไปพร้อมกับท่านผู้ชมนะฮะ
早く地下鉄を動かさなきゃ。
มา กูขอลงที่มึงนี่แหละ ไอ้ซอมบี้เวน ฮะ โอ้โห ว่าวไปสองนัด อืม two damage ไป ถึงจะดึง thank you for bullet bullet ไม่ใช่ bullet เออจะไงก็มันก็อร่อยเหมือนกันนั่นแหละ อุ้ย เอ้า มันต้อง มันต้องกดตัวอะไรวะ กูยิ่งอย่างเซ็งเลย เออ ไป ไป หยุด หยุดซะตรงนั้น อืมโหตายยากไอ้เหี้ย จริงๆตรงนั้นน่ะมันมันมันหนีได้แหละแต่ว่ามันหนียากผมยังไม่ไม่ช่ำ ผมยังไม่ได้ช่ำเรื่องหนีขนาดนั้น ไม่เอ้ย ไม่ให้ไป อย่างเซ็งเลย อืม อยู่ตรงนั้นไปก่อนนะเพื่อน gunpowder ยังผสมไม่ได้ โอเค
カルロス、大通りに出た。変電所はどっち？
鉄塔が見えるだろう。その辺りが変電所だ。右手の路地から迂回すればいい。
รู้สึกเหมือนเราจะต้องไป ที่สถานีรถไฟนะฮะ
路地？すごく燃えてるけど。
そりゃまあ。
แต่ว่าเราไม่สามารถไปได้เพราะว่าติดไฟที่อยู่ตรงหน้า
でも君ならその軽さで火の一つや二つ消せる。
ไอ้ขาร้อยก็เลยบอกว่าเออมึงก็ผ่าไฟไปเลยเราก็แบบผ่าพ่อมึงสิอะไรทำนองนี้มั้งครับ
何？火を消さなきゃ。
เออผ่าได้ก็เหี้ยแล้วเราจะต้องไปหาสายยางแล้วก็ประแจ แต่ตอนนี้เราต้องเจอซอมบี้ด้านหน้าเรา โอเค มา มึงเข้ามาไอเวน เออ ก็มาดิครับ มา มามา ขยับไปนิดนึง บึ้มเขาให้ ตายไหมตายตายสาม triple kill สวย ไม่เสียกระสุนฟรี อันนี้หนีได้หนีดีกว่าไม่ไม่อยากเสี่ยง เพราะว่ายิงจนกระสุนหมดแล้วเอาจริงๆ เอ้ยอย่ายุ่งกับกูเด้อ ไอเวน มึงจะเข้าก็เข้าเลยไม่เป็นไรไม่ซีเรียส เข้ามาไม่ได้ดิโอ้ไอผีกระจอกไอสัตว์ เปิดประตูมาผึบกูตกใจหมดเลยนะ มา combine เรียบร้อย อ่าเราจะได้ประแจมาหนึ่งอัน yeah good job and กิน herb ไม่ไม่รู้ว่ามันทำไมเหมือนกัน เอาเก็บไปก่อน เอาไม่ไม่ combine ไม่ได้เอา green herb เก็บไปแล้วก็ เอา เก็บไป เออ เอ้ย combine ได้นี่หว่าโถเอ้ยทำไมกูโง่อย่างเงี้ย กูนึกว่า combine ด้วยกันไม่ได้เพราะมันเต็มโอเคไป yeah just go โอเค โอเค ทางนี้ ทางนี้มีของไม่ใช่อะไร โอเค เอ้ยอย่ายุ่งกับกูเด้อโอ้ยชิบหายโดนกัดเออโดนศอกไปหนึ่งทีศอกน้องจิว เอ้ยเจ็บมันมันเกาพุงละอีจิวเกาพุงละฮิวก่อน ไม่ไหวจะตายเอา ข้างบนมันก็มีอยู่นะ อืม รำคาญ ตรงนี้ก็ ตรงนี้ตายยัง ตาย เคลียร์ โอ้เย่ gunpowder เย่เก็บไว้ก่อนเผื่อได้ใช้ ถ้าไม่ได้ใช้ค่อยทิ้งก็ได้ ไม่ซีเรียส อืม โอเค เคลียร์แล้วใช่ไหมที่นี่ just right เรามาจาก ตรงไหนวะ เออ เดี๋ยวเราขึ้นไปตรงนี้ก่อนนะฮะ ตรงนี้จะมีของ เดี๋ยวจะหาว่าค้นของไม่ครบ โอเค นี่ไง กระสุน กระสุนเยอะมากเลย อืม นอนไป เออ หน้าที่มีแค่นอน เท่านั้นแหละ ตาย โอเค เคลียร์ เคลียร์ โค้ดของมัน โค้ดของนี้อยู่กับเมียมันนะ แต่ผมก็ไม่รู้เมียมันอยู่ไหน gunpowder เป็นกระสุนลูกซอง โอเค เดี๋ยวค่อยไปเก็บ เพราะว่าไม่ได้ใช้แน่นอน กระสุนพกเยอะมากนะฮะ จังหวะนี้ ปล่อยพวกนั้นอยู่ตรงนั้นไปก่อน เรายังไปบ่ได้ ใจเย็นเด้อ ใจเย็นเด้อ อร่อยไหมเนี่ย อร่อยเปล่า อร่อยเปล่า เออ ตรงนี้มี gunpowder อีกแล้ว แบบ เป็นเกมที่ให้เก่ง เดี๋ยว เดี๋ยวนะ ตรงนี้ อ๋อ ลืม ลืมสายยาง ไอเวนเอ้ย ก็ว่าลืมอะไร ลืมสายยาง ได้ ได้ประแจแล้วต้องเอาสายยางด้วย ไม่ ปัญหาคือจะหลบ MENESIS ยังไงนี่แหละปัญหา เขาบอกว่า MENESIS อะสามารถเข้ามาในห้อง save ได้ ซึ่งตอนที่ได้ยินอย่างนั้นก็ไม่รู้สึกตื่นเต้นอะไร จนได้เจอมันฆ่าตายไปครั้งหนึ่ง แล้วก็ what the fuck this game why why มันเข้าห้อง save ได้เฮียอันตรายมากนะบอกไปก่อนเฮียเข้าไหนได้ไม่เข้าไม่เข้าห้อง save ได้เฮียเกินไปบางที โดนทุบถึงห้อง save เลยเหรอ อันตรายสัตว์ โอเค กระสุนเยอะมากนะฮะ อุ้ยเฮียกดผิดอัน ละเขาให้ กระสุนลูกซองเอามาทำไมก็ไม่รู้อะเดี๋ยวไปเก็บของในห้อง save ก่อนแล้วค่อย ค่อยไปดีกว่า ตาย อ่ะ กูจับ เอาเอาหลบหลบหลบเก่งหลบ หลบเก่ง หลบเก่งแล้วเราอะ โอเค มีสายยาง good job โอเค พอดี ข้างในนี้มี ข้างในนี้มี มีเอกสาร โอเค อืมอันนี้เราต้องใช้ประแจ สวย เราสามารถยิง MENESIS ได้ใช่ไหม ในความคิด ยิงได้หรือไม่ได้วะ กำลังคิดอยู่ ประแจต้องใช้อยู่ไหม อย่าพึ่งนะ เดี๋ยว เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาเคลียร์ เดี๋ยวมาเคลียร์ ใจเย็น ล่ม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  gunpowder combine กันเป็นกระสุนปืนพกเท่าเดิม เพื่อมีระเบิดด้วย เดี๋ยว เดี๋ยวนะ ขอเตรียมตัวก่อน ไม่ไหวแล้ว
見たところ鉄道会社のよう。 <laughs> ダメね。
ห้องไหนเป็นห้อง save อะกูคิดอยู่เนี่ย กระสุนนี่ เดี๋ยวนะ หา มันมีห้อง save ไหมอะ ถ้าไม่มีต้องทิ้งอะไม่ใช่อะไร มันจะได้ใช้อีกไหมวะ ไม่ได้ใช้หรอกอันเนี้ย ทิ้งไม่ได้เหรอ ทำไมอะต้องใช้อยู่เหรอ อ๋อ มันต้องใช้เปิดนั้นอยู่ปะวะ เออ อาจจะใช่ เอาเป็นทิ้งนี้แล้วกัน เออ ทิ้งไปเถอะ ไม่ได้ใช้ละ หาใหม่ได้ gunpowder หาใหม่ได้ โอเค โอ้ มีลูกซองแล้วอุ่นใจขึ้นเล็กน้อยถึงปานกลาง โอ้ กูถือเลย <laughs> กูเจอ ถ้ากูเจอ MENESIS กูถือรอเลย หลบปั๊บอย่างงี้ เออ ผมเป็นคนหลบไม่เก่งซะด้วยสิพอดี อุ้ยพ่อมึงตาย ใจเย็นไอเชษ คอเบี้ยวเลยนะเราอะเออ เออ two damage ไปดิ วะ โอเค ไม่มีใครมา เยี่ยมอยู่ เยี่ยมยุทธ ถ้าเราไปทางนี้เราจะเจอกับ ไม่ กูจะไม่ออกไปทางนั้น กูจะอ้อมเพื่อไปอีกทางหนึ่ง เพราะว่าทางนั้นกูจำได้ว่ากูไปแล้วกูเจอ MENESIS เลย อุ้ยเอ้ยเฮียเฮียเฮียพ่อมึงตายสัตว์ กูไม่เห็นอีเจ๊ เจ๊กูขอโทษ เจ๊กูขอโทษ กูไม่เห็นมึง ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเด้อ เย็นเย็นก็คือเย็นเย็นเด้อ เย็นเย็นเด้อ เย็นเย็น ชิบหายแล้วจะตายหาเนี่ย ไม่ไหวแล้วนะ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เป็น MENESIS อะครับ ตอนนี้ ไม่ไหวแล้ว กลัว กลัวมากเลยเฮียโดนตีทีเดียวตาย เอ้า ไม่ให้กูไปเออกู กูรู้แล้ว มึงบังคับ ไอสัตว์ มึงบังคับไฟอ่ะ เดี๋ยวนึงนะ อ๋อกระสุนหมดพอดี พอดีแหละ กลับไปเอาระเบิดก่อน <laughs> ไม่ไหวแล้ว กูกลับไปเอาระเบิดก่อน ไม่ไหวจริงๆ ถ้าต้องเจอ MENESIS นี่ กับซอมบี้อีกสี่ตัวที่ยังไม่เคลียร์นี่ บอกเลยว่ามีกี่ชีวิตก็ไม่รอด ขอบคุณสำหรับระเบิด เออ เลขสี่ไปเลย เหมาะกับเลขสี่มากระเบิดเนี่ย มา กูฟูแล้ว ถ้ากูตายอีกก็ เจอตัวใครตัวมัน จังหวะนี้ ไม่รู้จะหนียังไงเหมือนกันวะ ไม่ได้เก่งขนาดนั้น ไป มึงเจอกูไอสัตว์ มึงเจอกู Come on man yeah I want to kill you Nemesis bitches เอ้ย เอาโดนเฉยเลย เอา เอา ไปแล้วค่ะ อุ้ย ไอ้เหี้ย เอา ไอ้ข้างหลังก็โดน อื้อหือไอ้เวรเอ้ย เงื้อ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  ใจเย็นเด้อ เฮ้ย ใจเย็นเด้อ เฮ้ย ใจเย็นเด้อ เฮ้ย ล้มแล้วว่ะ ล้มแล้ว ล้มแล้วคือต้องไป ล้มแล้วอย่าอยู่ อย่าอยู่ มึง มึงออกไป อีสัตว์ อย่ามาใกล้กู ไม่ หนีเด้อ ไม่อยู่เด้อ อยู่ก็เฮียแล้วเด้อ เออ ไม่อยู่แล้วไอ้สัตว์ เออ ขอบคุณ ขอบคุณสายยาง กูหนีได้แล้วใช่ไหม ยัง โอ้โอ้ย ไอ้เหี้ย มึงอย่าไปหันปืนใส่มัน โอ้ย น่ากลัวชิบหายเลย โอ้ ขอบคุณ ขอบคุณที่ทำให้กูเล่นแค่นี้ โอ้ ไอสัตว์เอ้ย อย่างเหนื่อย โอ้ ดีแล้วที่ demo มีอยู่แค่นี้ โอ้ เกือบตาย กูนึกว่ากูจะต้องหนีไปอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วกูก็จะตายอะไรเงี้ย แล้วเอ๊ะ หาย ตกใจสัตว์ โห สนุกนะ เฮ้ย สนุกนะเนี่ย Resident Evil สาม Remake เนี่ยแบบ โห ใช้ได้เลยอะ MENESIS ก็น่ากลัวด้วย น่ากลัวไม่น่ากลัวดูเสียงกูก็รู้แล้ว โอเค หวังว่าจะ have fun นะ Thank you for watching and attention นะครับ อย่าลืม subscribe like share หากชอบสำหรับวันนี้ ไปแล้วดีกว่านะฮะ ไม่ไหวละ ไป โอ้โห น่ากลัว